สวัสดีค่ะทุกคน เราก็ กำลังจะไปบ้านห้วยโทนนะคะ โดยนั่งรถปิกอัพไปค่ะ เราเหมาทั้งคันนะคะ ทั้งไปทั้งกลับนะคะ บรรยากาศค่ะ ช่วงขึ้นบ้านห้วยโทนเป็นอะไรที่ <laughs> ไม่พูดค่ะ ให้ ให้ภาพบรรยายเอานะคะ <laughs> เราจะขึ้นไปด้วยกันเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศค่ะ อิงไอหมอก แสดงว่าข้างบนคือบ้านห้วยโทน เนี่ย นี่ค่ะบรรยากาศ สวยมาก สวยมากเลยค่ะทุกคน เป็นอะไรที่สวยงามมาก บรรยากาศข้างทางสวยมากเลยค่ะทุกคน เราไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ จุดหมายปลายทางอยู่บ้านห้วยโทนค่ะ ก่อนจะถึงจุดหมายปลายทางเรามา นั่งรถปิกอัพไปด้วยกันเรื่อยๆ ชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ วิวสวยมาก วิวสวยและกินขาด เป็นอะไรที่สวยมากเลยค่ะ อุ้ยดูบรรยากาศค่ะ ดูดูค่ะ ให้ภาพบรรยายนะคะทุกคน
เดินทางดีเด้อ
โอ้
พี่เนตดูลง
เออ ทางลงค่ะ ทางลงเป็นอะไรที่โหดมาก
นี่ที่พักน้องสาว
ทางขึ้น
กำลังจะเปิดครับ
ที่ ที่พักใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ย แต่เต็มทุกวันครับ
อ้าวเหรอ
ครับเพิ่งเปิดมา
อ๋อ ของที่พักวะ
วันสองคนก็ สองพันนะครับ
เออ
อาหาร น่าจะเช้าเย็น
อ่าฮะเขามีอาหารเช้าใช่ไหมคะ อาหารเช้าเนี่ยสองพันที่เขาบอกเนี่ยบ้านหลังนี้ข้างบนนะคะ
หลังนี้หรือหลังข้างบน
นู่นข้างบน
เอาละ
หลังเขา
เห็นยอด <laughs>
อยู่เงียบ
เงียบๆสงบสงบเนาะ
ๆครับ
เรายืนเอาดีกว่าพิมพ์ไม่เจ็บก้น
ให้พี่เนตถ่ายคลิปเอาพี่
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้เจ็บจริงๆด้วย
นี่ค่ะทางทางแบบ
ระวังหงายหลังเด้อ
เออ ไม่หงายหรอก นี่ค่ะ ทางค่ะ ทางทุลักทุเลมาก แต่เราก็ไปได้ค่ะ บรรยากาศ นี่คือทางขึ้นบ้านห้วยโทนนะคะ เราไปด้วยกันเรื่อยๆค่ะ ชมทัศนียภาพสองข้างทางไปด้วยกันค่ะ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศ นี่คือบ้านหมีห้วยโทน ไปดูจุดตรงไหนนะที่พี่เขาบอกว่าไปดูอะไรไม่รู้อะค่ะ
เดี๋ยวเขาจะพาไป
เหรอ
เดี๋ยวไปตอนนี้เขาจะไปส่งที่พักก่อน แล้วก็ไปสามครึ่งค่ะ
อ๋อ อ๋อ
จะพาไป
โอเค
ทัวร์หมู่บ้าน
มันจะมีช่วงที่แยกอะ ในในไอ้นั่นนะคะ
อู้อู้อู้เออ
ไปบ้านห้วยหมี เออ บ้านห้วยหมี บ้านห้วยหมีก็สวย มีคนบอกค่ะ ดูบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยกันค่ะทุกคน เป็นอะไรที่แบบสวยมาก บรรยายไม่ถูก สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก
นี่ไง Star Wars
เราจะไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ ทางคดเคี้ยวมากเลย ทางไปบ้านห้วยโทนนะคะห้วยหมีห้วยโทน
ทางขึ้นเขา ทางขึ้นเขาคือมีแต่ Fortuner เห็นไหมเขาบอกว่ามีรถมา
อ่าฮะอ่าฮะ
นั่นหนูว่าแล้ว
โอ้ย ตามจริงอ่ะรถรถ
มีรถสวน
ข้างหลังเขารถรถข้างข้างบนต้องถอยนะคะ ตามกฎของของการขับรถ <laughs>
ดูค่ะ
เออ รถที่ขึ้นมาข้างบนห้ามถอยเดี๋ยวตกเขา ดูค่ะดูค่ะ นี่คือบ้านห้วยโทนค่ะ บรรยากาศบ้านห้วยโทน ถึงแล้วค่ะบ้านห้วยโทน
ตรงนี้ก็จะอยู่ ขึ้นเขา
เราถึงแล้วค่ะบ้านห้วยโทนอยู่ในหุบเขาดีๆนี่เองค่ะ สวยงามมาก แต่เราพักตรงไหนเราไม่รู้ ให้พี่เข้าไปส่งนะคะทุกคน
ตรงไหนเราไม่รู้
<laughs> บ้านหลังไหนเราไม่รู้ <laughs> เราจองมาอย่างเดียวค่ะทุกคน <laughs> ดูค่ะดู <laughs> ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ ชมคลิปยาวๆของคลิปนี้ไปด้วยกันค่ะ ที่นี่คือบ้านห้วยหมีห้วยโทนนะคะ โฮมสเตย์ของเราชื่อบ้านสวนนาไร่นะคะ แต่ไม่รู้ที่ไหน ที่นี่คือห่มหมอกสปัน เราต้องไปเรื่อยๆค่ะ นี่ถ้าคนปวดท้องอะไรอย่ามานะคะ <laughs> <laughs> หยอกหยอกค่ะทุกคน อิงไอหมอก <laughs> สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ มาชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ เราจะขึ้นไปบ้านห้วยโทนนะคะ ยังไม่ถึงที่หมายเลยค่ะ เราจะไปด้วยกันเรื่อยๆ คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ อุ้ยสวยมากตรงนี้ค่ะ บรรยากาศ นี่ค่ะทางขึ้นค่ะทางขึ้น สวยมากค่ะทุกคน โอ้ย ขนาดนี้เลยเหรอพี่ <laughs> ดูค่ะบรรยากาศ อุ้ยบ้านอยู่บนเขาเลยค่ะ สวยมาก นี่คือทางขึ้นบ้านห้วยโทนนะคะ ห้วยหมีห้วยโทน ถ้าใครยังไม่มา อ่า ไม่เคยมานะคะ ให้ดูคลิปนี้ค่ะ บรรยากาศ ทางขึ้นบ้านห้วยโทนค่ะ สวยค่ะ วิวสวยมาก สวยสวยค่ะสวย คลิปนี้จะจบที่บ้านห้วยโทนนะคะ อาจจะยาวนิดนึง ว้าว ลงมาเร็วมากรถคันนี้อ่ะ โอ้ย รถรถขึ้นบ้านห้วยโทนนะคะ สามารถเช่าขับขึ้นห้วยโทนได้ค่ะ แต่เราเช่าปิกอัพนะคะ สะดวกสบายไม่ต้องขับเองค่ะ เราไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ นี่คือทางขึ้นบ้านห้วยห้วยหมีห้วยโทนนะคะ ใครยังไม่มาไม่เคยมาให้ดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ทางขึ้นบ้านห้วยหมีห้วยโทน หนทางนี้ยังอีกยาวไกลค่ะ ดูค่ะชมบรรยากาศสวยมาก